สวัสดีครับ วันนี้ร้าน PN Plaza ของเรามีสินค้าดีๆ จะมาเสนออีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไดร์เป่าผมนะครับของ Ceflar นะครับให้ลมแรงถึง 1,000 วัตต์เลยนะครับ จะมีตัวไดร์แล้วก็มีตัวหัวต่อมาให้นะครับ ดูขนาดสายนะครับ เป็นสายขนาดค่อนข้างใหญ่เลยให้ความยาวพอสมควรเหมาะกับการใช้งานเลยนะครับ สายเส้นใหญ่นะครับ เสียบปลั๊กวิธีใช้งานแค่เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เปิดเลยนะครับ ตัวนี้จะปรับระดับความแรงลมได้ 2 ระดับนะครับเห็นไหมแรงมากแรงน้อยแล้วก็ปรับระดับความร้อนนะครับ ได้ถึง 3 ระดับเลยนะครับ ร้อนน้อยปานกลางแล้วก็ร้อนมากนะครับ ใน 3 ระดับเลยลมแรงลมแรงดีเลยนะครับ นี่ดูโอ้ลมแรงเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ สินค้าของเรานะครับ ตัวนี้ทุกตัวได้มาตรฐานมกแท้ๆนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอยู่นะครับ มาตรฐานมกแท้ๆนะครับ ตัวสินค้า product ตัวกล่องเป็นภาษาไทยหมดนะครับ ไม่ใช่ภาษาจีนนะครับ เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว กับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาปกติ 299 บาทนะครับ ทางร้านเราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง 229 บาทเท่านั้นนะครับ กับไดร์เป่าผม คุณภาพสูงๆ ลมแรงๆนะครับ กับราคาสุดพิเศษนะครับ โอ้แป๊บเดียวนะครับ ร้อนแล้ว ร้อนมากเลยนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้าน PN Plaza ของเราเลยนะครับ ไดร์เป่าผม Ceflar 1,000 วัตต์นะครับ ขอบคุณครับ